สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องผู้พันนะครับ ก็มีเทคนิคในการที่เราเมื่อเราซักรองเท้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำไปตากนะครับสำหรับ การตากรองเท้าแต่ละท่านก็มีวิธีตากการที่แตกต่างกันไปสำหรับ คลิปนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่จะ ตากรองเท้าให้ แห้งไวยิ่งขึ้นนะครับ โดยการที่เราจะใช้ เนี่ยนะครับ ถุงหิ้วถุงก๊อบแก๊ปเราเนี่ยนะครับมาเป็น อุปกรณ์ช่วยในการตากให้รองเท้าของเราเนี่ยแห้งไวขึ้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เราลองไปรับชมกันเลยครับ เรานำถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยนะครับ ถุงหิ้วของเราเนี่ยนะครับ มา ทับไว้แบบนี้นะครับ และนำ เนี่ยครับ ตัวหนีบ คลิปดำนะครับ มา หนีบไว้แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ก็จะได้ แบบนี้ นะครับเรานำรองเท้านะครับที่ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางใส่กับหูหิ้วแบบนี้ นะครับ โดยการกลับหัวแบบนี้ นะครับ กลับหัวแบบนี้ นะครับ ก็จะทำให้น้ำนะครับที่ เปียกรองเท้านะครับ ไหลหยดลงด้านล่าง จากที่ตรงที่เป็นผ้าใบนะครับ หยดลง เร็วขึ้นนะครับ แบบนี้ ก็จะทำให้รองเท้าของเรา ที่เปียกอยู่นะครับ ที่ซักเสร็จเรียบร้อย แห้งได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ
Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
สำหรับวิธีการตากรองเท้านะครับ ให้แห้งไวก็เป็นเทคนิคดีๆอย่างหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมสามารถ เอาไปใช้เอาไปทำตามได้นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ พร้อมแล้วไป